สวัสดีสมาชิกใน เอฟ ซี แฟนหวยรัฐบาลไทยทุกท่าน อ่าหวยรัฐบาลไทย อ่าผล หวยรัฐบาลไทยงวดวันที่ สิบหกตุลาคม อ่าผลก็ออก หนึ่งศูนย์หก ล่างหนึ่งห้าพี่น้อง ก็แตกพี่น้องแตกหนึ่งห้าห้าหนึ่ง สำหรับหวยรัฐบาลไทย แตกหนึ่งห้าห้าหนึ่ง อ่าแอดลงคลิปให้เร็วลงให้ เริ่มแรกตั้งแต่หวยออกหวยออกแอดก็ลงให้ปั๊บเลย อืมลงเร็วก็ลืมเร็วพี่น้อง อืม ส่วนซ้ายวิ่งซ้ายลูด ก็มาห้า ครับแตกพี่น้อง สำหรับหวยไทยหวยรัฐบาลไทยแตกสองงวดติดพี่น้อง งวดนี้แตกล่างอย่างเดียว อ่า งวดก่อน แตก แตกบนแตกล่างพี่น้องงวดก่อนอ่างวดวันที่ วันที่หนึ่งตุลาคมวันที่หนึ่งตุลาคม อืมผลก็ออก หกหกเก้า ห้าศูนย์ ก็มาทั้งบนทั้งล่างพี่น้องเก้าหกเก้าเก้าหกหกเก้าห้าศูนย์ศูนย์ห้ามาบนมาล่างพี่น้อง ซ้ายวิ่งซ้ายโหลด ก็มาศูนย์กับเก้า อันนี้คือหวยรัฐบาลไทย สองงวดติดพี่น้องสองงวดติดติดอืม บางที่สมาชิก เอฟ ซี อ่าอาจจะลืม พอแอดลงให้เร็วลงให้เร็วลงไวเร็วก็เลยลืมเร็ว แอดก็บ่ได้เอามาลงอีกช่วงเลขสิออก พอดี แอดก็มีธุระจำเป็นนิดหน่อยมีธุระ มีปัญหาพี่น้องก็เลยบ่ได้ลงคลิปช่วง หวยออก อ่าสำหรับงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกา อืมก็คอยติดตามพี่น้องวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี่ หวยรัฐบาลไทยเฮาก็มา ตามกันต่อพี่น้องว่าสิแตกเป็นงวดที่สามบ่ อ่าแอดจะลงไว้ให้เป็นแนวทาง จะลงไว้ให้เป็นแนวทาง อืมเลขเด่นซะก่อนพี่น้องเลขเด่นเลขเด่น หวยรัฐบาลไทยวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนวันที่หนึ่งพฤศจิกายน เลขเด่นพี่น้องส่วนคู่ชุดตัวประกบอ่าแอดจะมาประกบให้ที่หนึ่งก็ คอยติดตามพี่น้อง วันที่ หนึ่งพย หนึ่ง เนาะ ที่หนึ่งพี่น้อง ส่วน คู่ชุด แอดก็สิมาลง ที่หนึ่งพี่น้องส่วนคู่ชุดแอดสิมาลงอยู่ที่หนึ่ง อืมจังสิมาประกบอีกที่หนึ่งพี่น้องอันนี้คือเอาตัวเด่นไปก่อน ตัวเด่น ไว้รัฐบาลไทยรัฐบาลไทยหนึ่งพฤศจิกายน หกห้าเด่นหกกับเจ็ดพี่น้อง เน้นบนกันล่างพี่น้อง อันนี้คือหวยรัฐบาลไทย ก็ชอบถ้าชอบก็ติดตาม ถูกอกถูกใจก็กดติดตามช่องนี้ไว้พี่น้อง เมื่อเวลาเอ็ดลงคลิปใหม่ๆเฮาก็สิบ่ได้พลาด ข้อมูลข่าวสารเราจะได้เห็น ท่านท่วงที่พี่น้อง ก็ค่อยติดตาม ต่อไปพี่น้องก็โชคหมานทุกคนครับ